ภูเบศเหล็กผาชัยยาศรีพักแล้วก็สรายุทธจักรเงินนะครับ ส่วนรายชื่อผู้เล่นทีมเยือนราชบุรี เอฟ ซี วันนี้ครับของซาบี้โมโร่เนี่ยมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูเป็นกำพลปฐมอัจกุลนะครับที่เหลือก็มีราฟาเอลเจนเซ่นนะครับมีปาร์คจุนยองปวีนตันทเตมีครับเกียรติศักดิ์เจียมอุดมกฤษณนนท์ศรีสุวรรณครับจักรพันธ์แก้วผู้ช่วยโค้ชนะครับ
ก็ยืนไว้อะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเวลาหนึ่งนาทีครับ สำหรับสุโขทัย เอฟ ซี ครับ ก่อนเกมพวกเขารั้งอันดับที่สิบเอ็ดนะครับลงสนามไปเจ็ดนัดมีอยู่หกคะแนนครับส่วนทางฝั่งของราชบุรี เอฟ ซี ครับอยู่อันดับที่สามเลยนะครับ ก่อนแข่งเล่นไปหกนัดมีอยู่สิบหกคะแนน ถือว่าผลงานค่อนข้างดีเลยครับสำหรับทีมเยือนอย่างราชบุรีครับวันนี้ก็มาในชุดสีเขียวเข้มเลยครับ
แต่ก็จะประมาทสุโขทัย เอฟ ซี ไม่ได้นะครับผลงานในบ้านพวกเขาก็ยันเสมอทีมเก่งอย่าง แบงคอกมาได้แล้วนะครับ โอ้ในบ้านนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับวันนี้ถือว่าโอ้วัดกันในเกมรุกครับ นี่ครับเดเล ตัวความหวังของทีมเยือนครับราชบุรีแล้วก็คนนี้ครับกำคนนี่เหนียวสุดๆเลยครับช่วงหลัง
ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจเลยครับเล่นกันที่บ้านของสุโขทัยพวกเขาก็น่าจะมี แรงฮึดมีลูกฮึดมากขึ้นเลยครับ ส่วนคนนี้ครับอาวินฟอร์เตสครับศูนย์หน้าทีมชาติไม่มีฝนตกลงมาครับสภาพสนามก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ครับ วางบอลยาวมาของราชบุรีครับมาอยู่ที่สิทธิโชคกันหนู เกียรติศักดิ์เจียมอุดมเสียบอลให้กับสุโขทัย และไปเสียฟาวล์ด้วยครับ
ดูภาพช้าอีกครั้งนะครับโอ้โหดึงกึ่งเสื้อกึ่งกางเกงครับจังหวะนี้ แล้วก็เสียฟาวล์ไปนะครับ เป็นบอลของเจ้าถิ่นครับสุโขทัย
ดูแล้วอาจจะต้องเปิดจดหยอดเข้าไปลุ้นในกรอบเขตโทษเลยครับ
โอ้โห
จักรพันธ์เคลียร์เปลี่ยนจุดแล้ว
พอบอก แต่
ยิงโดยปฐมชัยต้องติดบล็อก มีลูกสูตรเหมือนกันครับราชบุรี ได้เป็นลูกทุ่มครับ
นี่ครับกดด้วยซ้ายแต่ว่าบอลมันปริ้นออกไปครับดูครับ ออกไปเยอะครับถ้ามุมนี้
วางเท้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับจังหวะนี้ มาป้องกันลูกตั้งเตะเลยครับสำหรับราชบุรี โค้ชชาบี้โบโรของราชบุรีนี่เดินเครียดเลยครับ จะเปิดโดยศิลาศรีกปังครับ เปิดมาเสาสองลูกนี้ ลึกเกินไปครับเข้ามือกำพล
ถ้าโทรศัพท์มือถือทำไมมันขึ้นเอง
กำพลก็คว้างออกมาแล้วครับเกียรติศักดิ์เจียมอุดม จักรพันธ์ย้อนหลังมาใหม่ครับ ปฐมชัย
เออได้ละ
เปิดจังหวะนี้บอลหลุดออกไปครับ
ขอเป็นเพื่อนขอเป็น
เป้าหมายก็น่าจะเป็นออสมาโซครับเอาโยนมาแล้วโหม่งสกัดได้หน้ากรอบเขตโทษยิงหนุนไม่ใหม่ครับไม่ตรงกรอบครับ ของสุโขทัย
ได้เราได้เดินมา
เรียวเฮอาราอิออกมาด้านข้างครับ
เออได้ได้
โดนสไลด์ดักเอาไว้ บอลยังเป็นของสุโขทัยนะครับ
จะรู้เจอ
ปิยราช
จะ
สมคิดต้องย้อนหลังมาครับ
จะ จะรู้ นั่นคือ
สลิงคาน เข้าในมาเรียวเฮ
สิ่ง
ย้อนมาที่โซดาครับ
จะทำให้รู้ลายดัง
เปิดยาวทันทีครับสุโขทัย โดนโหมสกัดไว้โดยเกียรติศักดิ์เจียมอุดมแต่ว่าจับบอลลั่นไปหน่อยครับ เบียดเอาชนะมาได้สิทธิโชคกันหนู แทงมาให้กับเดเล เดเลจับยาวเกินไปครับ โซดาเบียดกันแล้ว เสียฟาวล์ครับเดเลผู้ตัดสินมองว่าไปดึงครับ
โอ้โหเจอเหลี่ยม
โอ้โล่งเลยครับสมคิดได้เปิดมาแล้วสกัดไปได้ครับปาจุนยอง
เอาอยู่แล้วก็เปลี่ยน
เปิดมาต่อให้กับสิทธิโชคกันหนู
เปลี่ยนเป็น
สิทธิโชค ไหลเข้ามาข้างในทำชิ่งกับจักรพันธ์
เดิน ไม่
แล้วดีดออกมาอาครับอาวินฟอร์เตสมีพื้นที่ให้ลากเลื้อยแล้วแจงมา
พอบอกอะไรจริงๆอ่ะ เออได้เป็นตลอด
ยิงติดบล็อกครับสิทธิโชค บอลของสุโขทัยเอาตัวรอดมาได้ครับ
นี่ จะแล้ว
มีนักเตะนอนเจ็บอยู่นะครับไม่รู้กันกับเพื่อนแล้วครับ บอลกลายมาเป็นของสุโขทัย หลอกสวยครับปิยราชคือหลังมาที่สลิงคาน ย้อนกลับไปผู้รักษาประตูเลยครับกิติพันธ์ จับบอลแรกไม่ดีครับเลยต้องเตะทิ้งออกไปก่อนครับ
กิติพันธ์นี่เปิดเสียไปสองครั้งแล้วนะครับในเกมนี้ ลูกเท้าก็ดูจะมีปัญหาอยู่นะครับผู้รักษาประตูของเจ้าถิ่น ทดกันแค่หนึ่งนาทีนะครับแล้วก็ครบแล้วครับตอนนี้
ทุ่มมาของราชบุรีโดนโหม่งสกัดไว้ครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกไปครับสุโขทัย เอฟ ซี กับราชบุรี เอฟ ซี ครับยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เกมครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นครับทางฝั่งของเจ้าบ้านสุโขทัย เอฟ ซี เป็นฝ่ายเขี่ยลูกนะครับ บอลอยู่ที่โซดา เปิดยาวขึ้นมาครับ จ่ายจังหวะนี้เสียไปแล้วครับสราวุธทอลิส
อยู่แล้วครับ ถึงบอลจังหวะนี้แล้วล้มลงไปครับ ในมุมมองผู้ตัดสิน ในสนามนี่บอกว่าไม่ฟาวล์ครับแต่ว่าเดี๋ยวดู วี อาร์ ครับแล้วเรียบร้อยไม่มีอะไรครับเล่นต่อไปครับ
เปิดยาวขึ้นมาก็โดนมงดักเอาไว้ครับ หนุนมาใหม่ของสุโขทัย ข้างหน้าเอาตัวรอดมาได้แต่ว่ามีตัวซ้อนปาจุจองโอแล้วไปเข้าบอลจังหวะนี้ครับ เสียฟาวไปครับ ทางด้านของพิรพัฒน์ผาสุข
จังหวะนี้ให้ครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ ทางฝั่งเจ้าถิ่นสุโขทัย เอฟ ซี ขึ้นนำไปก่อนนะครับ เดี๋ยวดูกราฟิกยืนยันนาทีที่ห้าสิบเอ็ดนะครับออสมานโช
อ้าวแล้วเป็นบอลของสุโขทัยอีกแล้วครับออสมันโซแม่จะหักเข้ามาข้างในติดกาเบรียลเจนเซ่น กำพลเตะยาวขึ้นมา บอลตกพื้นโซด้าก็สกัดขึ้นมาครับ เปิดยาวของสุโขทัยครับออสมันโซจะพักอกส่งต่อ
เดี๋ยว วันศุกร์
โดนสกัดเอาไว้โดยไฮเพียววิน แล้วเป็นบอลบุกของราชบุรีด้วยครับกฤษณนนท์หาบอลขึ้นมาเองแล้วแทงมาจังหวะนี้โอ้โหไม่ได้รู้กันกับสิทธิโชคเลยครับ
เรามากินข้าวแล้ว
วิ่งไปในคนละทางเลยครับเปิดหยอดมาโดนบงสกัดได้ครับ หน้ากรอบเขตโทษชิงจังหวะการเอาวินฟอร์เตสถึงก่อนแต่ว่าหมายคนเดียวเลยครับ ด้านไกลๆมีจักรพันธ์มาอยู่แต่ว่าไม่มีพื้นที่ให้จ่ายสุดท้ายโดนเตะอัดลูกนี้ ไม่ได้อะไรครับเอาวินฟอร์เตส
อะไรครับ
ต้องชมจากกรีครับจังหวะ
กินเฮ้ยอย่าเพิ่ง
ตั้งไว้ได้ เดเลครับยังตามมาเก็บไว้ ย้อนหลังมาไม่ถึงไฮเพียววินครับโดนจิ้มทิ้งออกไป เปิดมาเสาสองเลยไปหมดเลยครับ กลายเป็นบอลของราชบุรี หาบอลสวนกลับขึ้นมาแล้วครับราชบุรีไหลมาให้กับเดเล เดเลก็ยังไม่ผ่านโซด้าครับ แล้วหักกลับมาให้กับออสมันโซ เข้ามาข้างในหมุนสวยเลยครับชาวสิทธิ์ลูกนี้หน้ากรอบเขตโทษหลบไปอีกคนนึงแล้วขอยิงติดบล็อกครับ บอลของราชบุรีย้อนหลังไปถึงกับ
ไอเคียวบิน หมายเลขสี่ทดเวลาสี่นาทีนะครับขออภัย ส่วนคนที่ออกนี่ยังไม่ได้ชูป้ายมาครับว่าเป็นใครแต่มีเจ็บอยู่นี่เป็นทางด้านของ เรียวเฮอาราอิครับจะเปลี่ยนเลยไหม
ผ่านมาหนึ่งนาทีแล้วครับช่วงทดเวลา เป็นฟรีคิกของสุโขทัยครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะเล่นแบบไหนครับ ศิลาศรีกำปัง เหมือนจะขอลุ้นลูกที่สองครับเปิดเข้ามาลูกนี้ยิงเลยครับเข้ามือกำพล แล้วจะออกบอลเร็วของกำพลโดนเหนียวโดนล้างไว้ผู้ตัดสินเป่าฟาวให้ครับแล้ววิ่งมาแจกใบเหลืองออสมันโซครับ
โอ้โหทำตัวเองโดนใบเหลืองจนได้ครับ
กำลังจะผ่านช่วงทดเวลานาทีที่สองเลยครับ ก็เหลือประมาณสองนาทีครับ โอ้แล้วตัดมาเป็นฟรีคิกของสุโขทัยนะครับเปิดมาจังหวะนี้ราชบุรีมงดักเอาไว้แล้วไปชิงจังหวะมาเล่นได้ครับปียราชไหลเข้ามาข้างในชาวสิทธิ์ทรัพย์สกุลผลไม่ยิงครับไหลออกมาจากกฤษเอาออกให้ครับเป็นทางด้านของ พีรพัฒน์ครับ
คุกคิก
โอ้แล้วเปิดยาวมาจังหวะนี้ราชบุรี ต้องเน้นบอลยาวแล้วครับ
ราฟาเอลเจนเซ่นลงมาเมื่อสักครู่ครับและน่าจะเป็น
ลอยอยู่ได้บ่เห็นบักพริก
พยายามจะเอาบอลมาเล่นเร็วนะครับราฟาเอลเจนเซ่น
อัจฉริยะก็ปวดเหลือเกินครับ แหมแต่นิดสักหน่อยครับ เรียกใบเหลืองจนได้ เปลี่ยนตัวอีกหนึ่งคนนะครับ ที่ โฆษกสนามประกาศนะเดี๋ยวรอกราฟิกยืนยันนะครับ
ไม่อร่อยจริงยัง ไม่เห็นชัดเลย ลูกเดียวเอง
เป็นหมายเลขสี่นะครับสราวุธกัลยาณบัณฑิตครับ
จริงเลย แม่หันไปเห็นกินไปสิบลูกเลย
แนวรับของสุโขทัย
เนี่ย
นะครับ
มันกินแล้วเหมือนกันจะเป็นหมู
เพราะว่ารู้ว่า ราชบุรี ต้องบอมมาครับเอาผู้เล่นตัวเล็กอย่างชาวสิทธิ์ออกครับ
เดี๋ยวแค่พูดเลย
แล้วส่งสราวุธลงมา
โอเค ก็ยังตัวเองจะเป็นอะไร ยกเว้นพวก
เหลือไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วครับช่วงทดเวลา
อ๋อเหี่ยวจุ้ ง
เปิดยาวขึ้นมาจังหวะนี้มงสกัดได้ด้วยครับสราวุธครับตัวสำรองที่เพิ่งลงไป
เจ๊ ไปเอาแก้วมาพรุ่งนี้อย่าลืมกินให้เราใหม่ด้วย
แล้วเป็นบอลสวนกลับทั่วมาแล้วครับจักริดเวทพิรม
เอาแก้ว ไม่ไม่มี
ดวลกับไฮเพียววินจักริดมองเห็นตัวไกลครับขวางสนามมาลูกนี้เอาบอลลงได้ครับพีรพัฒน์ผาสุข
ไม่เอาแก้วมาจะเทให้ มันจะกินเหรอ เอาดีๆล่ะ
แล้วพีรพัฒน์โอ้โหตัดสินใจยิงไกลเลยครับเข้ามือกำพล
กินคอลลาเจนนะ โอเคเอาดีๆนะ
สาดยาวขึ้นมาครับ
โอเค
น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายของราชบุรีเก็บบอลได้ครับราฟาเอลเจนเซ่น
อืม เย็นไม่ได้ตังค์แล้วก็ที่ซื้อมา
บอลของราชบุรี
จ่ายแม่มาทำไม
ต้องเปิดเข้าไปลุ้นเลยครับในกรอบเขตโทษ
ตังค์
จัง